คุยตำบักหุ่งเลยพี่น้อง อืม สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่ขู่สุคนครับผมมื้อนี้พ้อกับบ่าวนัดฮักนัด ชาแนล นะครับผมมื้อนี้ผมพาพี่พาน้องมากินตำบักหุ่งนะครับผม ตำบักหุ่งมีผักคะน้า คะน้าหรือกวางตุ้งกับบ่ฮู้ ผักบุ้ง กระเทียม ตำบักหุ่งนะครับพี่น้อง อ้าวบ่าวนัด พอดี พอดีบ่าวนัดหิวข้าวพี่น้องเอ้ยอะ กินกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ กินกันเลยกินกันเลยคุยคำใหญ่ๆไปโลดพี่น้อง กระเทียมพี่น้อง กินเบิดโลดก็ได้เนาะ ง่ายกว่า ผักบุ้งพี่น้อง คุยผักบุ้งเลย คุยตำบักหุ่งเลยพี่น้อง อืม แซ่บดีพี่น้องผักอันนี้ ผักกวางตุ้งบ่ คุยเลยพี่น้องแต่ว่าคันผักคะน้านี่ก็อีกแบบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง อืม หมกหุ่งกรอบพี่น้อง กรอบดี สุดยอดเลย ข้าวเจ้าพี่น้อง เอาแนวนี้ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะคำใหญ่ๆเลยเนาะ อืม อืม พี่น้อง
ทำแหละ
สุดยอดเลยพี่น้อง
คอยรับคลิป
แบบสุดยอดเลยพี่น้อง
อ๋อ น้องเคนนั่งดู
อืม น้องเคนเป็นตากล้อง พี่น้องแล้วผมจะคุยคำยังไงเลยเด้อ เอาแบบ พี่น้อง โอ้เผ็ดถึงใจพี่น้องบอกตำบักหุ่งกรอบกรอบ อืม ยอด สุดยอดเลยพี่น้อง ขนาดบักพริกบ่หลายหน่วยเด้เนี่ย ฮ้อนท้องวาบวาบ อืม กระเทียมของมักพี่น้องสิเบิดล่ะ มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้อง บ่ได้ออกไปข้างนอก พาพี่น้องเขามาอยู่ หอคอย ตอนหอคอยนี่อันนี้อยู่ในหอคอยพี่น้อง คลิปก่อนๆนั่น อยู่เทิงหอคอยก็สิเห็นธรรมชาตินะพี่น้อง คำใหญ่ๆเลยพี่น้อง พี่น้อง โอ้คันนี้ต้มไข่นี่สุดยอดเลยพี่น้อง อืม ตำบักหุ่งเฮีย พี่น้อง อืม อย่าขยับไปขยับมาล่ะ ถ้าพังมารับผิดชอบไม่ได้
หนูอยู่ข้างล่าง
อืมสุดยอด เล็กหน่อยครับ เขามากวน ก็เลยบอก ให้ออกไปไกลๆจากตากล้อง ตาเขาก็บอกจักความมาพี่น้อง กับยูทูบเบอร์กันนั่นละ <laughs> มวนไพ่ไก่ดอก พี่น้องครับมีไงเลย อืม สุดยอด อืม โอ้ขนาดตำบหลายเด้อพี่น้องเนาะ บ่เบิดเสือ อืมพี่น้อง เขาคำยังไงล่ะ อืม บักหุ่งก็กรอบกรอบพี่น้อง อืม กระเทียมย่างเสยพี่น้อง อ่ะพี่น้องบ่เบิด คำใหญ่ๆเลยพี่น้อง อืม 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 อืมสุดยอดพี่น้อง
เรียนเสร็จแล้วไง ไม่เรียน ไม่เรียนต่อ
มันเสร็จก็เลยจานเก่ามันยังค้างอยู่เลย
ทำให้มันเสร็จนะต้นนะ
เอาพี่น้อง อืม หมูหุ้งนี่กรอบไปดีพี่น้อง กรอบขนาดเลยครับ แต่ว่าบางนัดกะ กินบ่เบิดพี่น้องอิ่มแล้วครับ เผ็ดถึงใจ กับบรรยากาศ เอาเด้พี่น้องเดี๋ยวเอาเลยเด้เพราะว่าส่งบ่ายๆนะ บอกคือส่งเช้าเด้มันสิหนาวนะพี่น้อง ปิดไว้เบิดนะ ขนาดปิดไว้เบิดก็ยังแสงอยู่พี่น้อง อืมเอา สำหรับคันไผมัก คลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ่าวนัดด้วยนะครับเด้อ เพื่อที่สิบ่พลาดคลิปต่างๆ กดกระดิ่งนำครับผม เพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนทุกคลิป ก่อนไผนะครับ เอาสำหรับมื้อนี้นะครับเนาะก็บ่หยังหลายนะครับเนาะขอบคุณ ทุกๆคนทุกๆท่านที่ติดตามบ่าวนัดเสมอมานะครับเนาะ ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับนะคลิปนี้บ่าวนัดก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ